และนี่ก็เป็นการจัดอีเวนท์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของ PUBG Mobile เมื่อทาง Tencent Game จับมือกับเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้อย่าง Blackpink และล่าสุด PUBG Mobile ได้ปล่อยตัวอย่างของแมตช์แสนสนุกบนสมรภูมิ Fun Match Gameplay Show with Blackpink มีการจับคู่แข่งขันเกมจ้องตากันของสาวๆ ซึ่งดูท่าทางโรเซ่ก็ไม่น่าจะรอดนะคะเนี่ย หลุดขำหรือว่าเขินลิซ่ากันนะ มีการโพสท่าถ่ายภาพทำให้เห็นลิซ่าในชุดมินิเดรส ในสูทยาว มีความเท่แต่ก็แอบเซ็กซี่เล็กๆค่ะ แน่นอนค่ะสายเกมอย่างพี่จีซูน่าจะชอบเอามากๆ ท่าทางมั่นใจขนาดนี้ ในตัวอย่างจะมีการจับคู่เจนนี่กับจีซู แข่งขันกันเล่นเกมกับพิธีกรค่ะ ซึ่งในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ตามเวลาของบ้านเรา สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดภายในเกม PUBG Mobile หรือสามารถติดตามรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ชักอยากจะให้ถึงวันศุกร์เร็วๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยากจะเจอสาวๆกันแล้ว
Better stand back, 'cause I'm fizzy like hold up.